ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่าน นี่ก็เป็นองค์ที่ 32 นะครับ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว วันนี้นะครับ นำภาพความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิฉัพพรรณรังสีองค์ที่ 32นี่นะครับ ที่นี่อยู่ที่ตำบลดงมะไฟนะครับ บ้านโชคชัย อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ ที่นี่ท่าน อาจารย์นพดลท่านให้ทำดอกบัวเป็นสีชมพู ครับ จะมี ความสวยสดงดงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติหุบเขานะครับบนนี้ ต้องขับรถขึ้นมาสร้างไว้บนหุบเขานะครับ นี่ก็จะมีแต่เขานะครับนี่ลาน บนยอดเขานะครับท่านเอาแมคโครมาปรับพื้นที่ เป็นวงกลมนะครับแล้วก็สร้างพระไว้ข้างบน อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับทุกท่านได้ชมภาพนี้ สาธุครับ